ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าชาวบ้านเขารู้ว่าแกโดนผัวทิ้งอ่ะแกจะทำหน้ายังไง <laughs>
แกจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้
คุณคะ
ลำพรแกจะไปไหนน่ะ ลำพร หยุดนะนี่จะทำอะไรเนี่ย
แกว่าฉันเอาหน้าใช่ไหม แกเองก็ไม่ต่างจากฉันเท่าไหร่หรอก ตอนไม่มีเงิน ฉันอยู่ข้างแกตลอดไม่เคยทิ้ง แต่พอมีเงินขึ้นมาแกไม่เคยคิดถึงฉันเลย ซื้อไวน์ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนมาอวดเพื่อนชอบให้เพื่อนเรียกว่าเสี่ยสดม หน้าอย่างแกเนี่ยนะถ้าไม่มีเงินเนี่ยไม่มีไหนมามองหน้าหรอกนอกจากฉัน แกบอกว่าแกทนฉันไม่ได้ใช่ไหม ได้ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องทนแกเหมือนกัน
เดี๋ยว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 ลำพร ขวดนั้นหายากมากนะฉันยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเหรอ เลียสิ
งานนี้มีพังพินาศกันไปข้างหนึ่ง คอยดู
ทำไมอะ สะดมคุณคะสะดม ทำไรอะ
คนอย่างลำพรเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยชอบคริสตัล แต่พอเห็นเพื่อนประมูลสู้เท่านั้นแหละ ระริกระรีอยากจะประมูลบ้าง ผลาญเงินผัวเท่าไหร่ไม่ว่าแต่กูต้องชนะเพื่อนเพื่อจะได้เชิดหน้าเหี่ยวๆของตัวเอง ได้ ในเมื่อแกไม่ไว้หน้าฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องรักษาไอ้นี่เพื่อไว้หน้าแกอีกต่อไป
อย่านะ
อย่านะเหรอ
ในเมื่อแกทำลายของรักของฉัน ฉันก็จะทำลายของรักของแกอีกเหมือนกัน
คุณคะ พอแล้ว
อย่านะลำพร อย่า
อย่าเลยค่ะ
ลำพร จะไปไหนอะ เฮ้ย ลำพรนี่จะทำอะไร ลำพรเดี๋ยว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 เฮ้ยหยุดนะ
คุณคะ
นี่มันของขวัญแต่งงานที่พ่อแม่เธอซื้อให้เรานะ
พ่อแม่ฉันซื้อให้เพราะว่าเห็นว่าแกเป็นคนรักรถไง ถึงซื้อให้เป็นของขวัญแต่งงาน แต่ในเมื่อมันไม่เหลือความรักที่มีให้กันแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปรถคันนี้ไม่ใช่ของแกแต่เป็นรถของฉันฉันจะทำยังไงก็ได้
ไม่ปล่อยหยุดนะจะทำลายของทำไมเนี่ยฮะปล่อย
พอแล้วค่ะ
หยุดไป
พอแล้วคุณคะคุณคะ
แกผลักฉันเหรอ แกผลักฉันเหรอไอ้หน้าตัวเมียแก
แกทำฉันก่อนอะทำไมเรา
พอแล้ว
หยุด
แก
หยุดนะ
สันดานแกมันกินไม่เลือกอีกหน่อยก็ต้องตายเพราะผู้หญิงนิสัยซ้ำซ้อนมันแกแหละ
พอ
ด่าพ่อทำไมอ่ะ
แก ไอ้สนม แกออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ผัวออกแน่จ้ะเมียจ๋า แต่ผัวอยากจะขออะไรสักอย่างได้ไหม ถ้ามีเวลาว่างอ่ะ ช่วยเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วยแล้วกันนะ เพราะฉันน่ะ เบื่อแกเต็มทีแล้วอีกแก แกทำไมแกอะไรอะไร โอ้ย แกจะไว้จะไว้พอเป็นบ้า อะไร มาเลย อะไร มาเลย ปวดที่ไหน พ่อ
พอแล้วค่ะคุณขาตั้งสติค่ะตั้งสตินะคะตั้งสติค่ะตั้งสตินะคะ พอแล้วค่ะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มา